ญาติมิตรทุกๆท่าน พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่สุวรรณี ตันติสุวรรณาในคืนนี้ ได้รับเกียรติจากบริษัทกู๊ดเยียร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน และชมรมผู้ค้ายางรถยนต์แห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันให้เกียรติเป็นเจ้าภาพ ครอบครัวของท่านผู้ล่วงลับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พระคุณเจ้าทั้งสี่รูปได้ขึ้นสู่อาสนะพร้อมที่จะสวดอภิธรรมแล้ว กราบเรียนเชิญมิสเตอร์รานดิฟ เอส คันวา กรรมการผู้จัดการบริษัทกู๊ดเยียร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ให้เกียรติเป็นประธาน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกๆท่าน ร่วมสมาทานศีล และฟังพระสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่คุณแม่สุวรรณี ตันติสุวรรณาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เรียนเชิญครับ
มะยัง ภันเต